ห้ามพลาด สายหวานงานเข้า รุมเร้าด้วย สิบสาม โรคร้าย หมอหมอก หมอยาทะลุมิติ ใครที่ชื่นชอบความหวาน วันนี้งานเริ่มเข้าแล้วนะคะ เริ่มต้นด้วย หนึ่ง โรคเบาหวาน โดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบรับประทานน้ำตาลจากอุตสาหกรรม สอง มะเร็งตับ สาม โรคอ้วน โรคไขมันพอกตับ สี่ แผลริดสีดวงทวาร ห้า ภาวะเลือดเป็นกรด หก ปวดศีรษะ ปวดไมเกรน เจ็ด ตะคริว สิว กระ ผื่นคัน แปด แผลผุพอง เก้า วัณโรค สิบ โรคหัวใจ สิบเอ็ด ฟันผุ สิบสอง แก่ก่อนวัย สิบสาม อายุสั้น การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม แม้จะไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แต่ถ้าหากเริ่มจากทีละขั้นตอนอย่างช้าๆ เพื่อให้ร่างกายได้ปรับเปลี่ยน และเกิดความเคยชิน จะทำให้ได้ผลในระยะยาวที่ดีกว่า หันมาดูแลใส่ใจสุขภาพ โดยการลดปริมาณการกินหวานกันนะคะ เพราะแพทย์แผนไทยไม่ได้มีดีแค่การนวด แพทย์แผนไทย แพทย์ของแผ่นดิน หมอหมอก หมอยาทะลุมิติ